นี่พวกเรากองทุนแรกที่แนะนำสำหรับมนุษย์เงินเดือนน้อยเนี่ยมีไหมพี่กิตบอกเลยว่ามีเนาะซึ่งพี่กิตจะแนะนำสามตัวนี้นะหนึ่งเลยคือกองทุนประกันสังคมแน่นอนถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยยังไงซะก็ต้องสมัครเนาะเพราะว่ากฎหมายบังคับแต่ว่าข้อดีคือเราจะมีสวัสดิการทางด้านรักษาพยาบาลแล้วก็อื่นๆอีกเนาะอย่างเช่นเวลาเราเกษียณไปเนี่ยก็จะมีได้เงินจากกองทุนประกันสังคมด้วยเช่นกันสองเลยคือต้องมีด้วยนะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพถ้าบริษัทไหนมีให้สมัครเนี่ยเราควรจะสมัครเลยเหตุผลเพราะว่าเราจะได้เงินสมทบจากบริษัทฟรีๆนั่นเองและอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ด้วย และกองทุนที่สามที่พี่กิตแนะนำเลยก็คือกองทุนสำหรับการลดหย่อนภาษีจะเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ หรือ เอส เอส เอฟ ก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบเลยเนาะและถ้าให้จำเพาะเจาะจงลงไปเนี่ย ว่าเลือกกองไหนดีก็แนะนำนะว่าลงทุนในกองที่เรียกว่าเป็นดัชนีละกันอย่างเช่นพวกเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยหรือว่าเป็นเซ็ตบ้านเราเลยก็ได้อันนี้จะทำให้เราปลอดภัยเพราะว่าค่าธรรมเนียมน้อยแล้วก็อ้างอิงไปกับดัชนีของประเทศเราเนาะและที่สำคัญเทคนิคที่เพิ่มเติมก็คือเราควรจะทยอยลงทุนด้วยเช่นกันทุกๆเดือนหรือทุกๆสามเดือนก็ได้เนาะแล้วก็ทยอยเก็บสะสมไปจะทำให้ราคาที่เราซื้อกองทุนเนี่ยจะดีขึ้นนั่นเองส่วนกองทุนอื่นๆเนี่ยเราค่อยๆเรียนรู้ฟังพี่กิตไว้ก็ได้และเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกกันอีกทีนึงแล้วเพื่อนๆล่ะซื้อกองทุนไหนยังไงบ้างเราต้องค่อยๆเรียนรู้ก็ติดตามพี่กิตไว้ละกันพี่กิตจะเอามาเล่าให้ฟังบ่อยๆในไลฟ์พี่กิตก็เคยเล่าไปนะวิธีการเลือกกองทุนเดี๋ยวจะมีสอนด้วย